ลองดูมุมนี้ครับมุมเดิมเนี่ย กัดโคตรดีอะมุมเนี้ย โอ้ย ปลาอยู่ข้างตลิ่งขึ้นน้ำสองตัวเลย โอ้โดนเลยดูดิ ตกปุ๊บกัดเลย อย่า อย่า <laughs> มันจะหมานอะไรขนาดนั้นน่ะฮะ <laughs> ตกปุ๊บซัดเลยครับผม กบยางแก้คันจิ๋วครับผมนี่เป็นไงของแท้ ตกปุ๊บ เหมือนตีตกใส่ปากอ่ะ <laughs> ตีตกปุ๊บมันคาบปั๊บเลย คือก็โอเคครับฝากไว้ด้วยครับผมกบยางแก้คันจิ๋วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับนี่อีกหนึ่งแต้มตัวเล็กตัวน้อย <laughs> เหลือแต่ตัวเท่านี้แหละน้าเจ๋งเล่นไปเยอะ <laughs> เฮ้ยมันจิ่มน้ำหลายตัวมากเลยนะวันนี้สุดยอดครับผม